วันนี้เราใส่เสื้อผ้าได้ นะวันนี้เราแต่งตัวสวยได้ วันนี้เรากินอาหารอร่อยได้ แต่เรากินพอดี นะ พระผู้มีพระภาคก็ นุ่งห่มจีวร ฉันอาหารตามปกติ นะ ไม่ได้ทำตัวเหมือนปริพาชก ลัทธิอื่นที่ทำตัวเปลือยเปล่า ไร้มารยาท นะ ยังไม่ปล่อยวางเนี่ยใส่เสื้อผ้าก็เลยทำตัวเปลือยเปล่า คิดว่าอันนั้นแหละคือการปล่อยวางที่แท้จริงซึ่งก็ไม่ใช่ ดังนั้นทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทา มันต้องวัดจากความเห็นของพระพุทธเจ้าว่า พระองค์เนี่ยเป็นสัพพัญญูเป็นผู้รู้ว่า ทางสายกลางจริงๆเนี่ยมันกลางแค่ไหน เพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีความเห็นที่หลากหลาย บางคนก็ว่าฉันทำอย่างเงี้ยคือทางสายกลางละ ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยบัญญัติทางสายกลางมาให้แล้วคืออริยมรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปดหรือศีลสมาธิปัญญา หรือสมถวิปัสสนา นั่นคือทางสายกลาง นั่นคือความพอดี สิ่งที่พระเจ้าทรงบัญญัติทั้งหมดเป็นทางสายกลางเป็นความพอดี ที่เมื่อผู้ปฏิบัติแล้วสามารถหลุดพ้นได้จริง นะ ไม่ยึดแม้แต่ อนูเดียว นะของ จิตมโนวิญญาณ ไม่ยึดแม้แต่อนูเดียวของ สังคตาธาตุ หรือแม้แต่ อสังคตะก็ดีพระองค์ก็ตรัสถึง วิราคธรรม ยอดกว่าสังคตะและอสังคตะ ดังนั้นผู้เดินมรรค ก็คือตัววิราคธรรมซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีราคะ เดินมรรคเพื่อหมดราคะ และที่สุดก็ วิราคะคือ หมดซึ่งราคะ นะ ดังนั้น กุมารกุมารีก็เลย มีทั้งสองชื่อเลยมีทั้งผู้ยึดแล้วก็ผู้ปราศจากความยึด นะ ดังนั้นเขาก็กลับมาเป็นอิสระ ไม่ผูกพัน ในสิ่งใดๆ เพราะถ้าเขามีราคะมีฉันทะราคะนันทิ ใน สังคตาอสังคตาธาตุ นั้นก็จะเป็นเหตุนะ ของการมาซึ่งอุปทาน ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่า พระองค์จึงไม่สำคัญมั่นหมายซึ่งนิพพานในนิพพาน โดยความเป็นนิพพานนิพพานว่าของเราและ ไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน เพราะรู้ว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทาน เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะมีภพจึงเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้วมันก็จะวนกลับมาอีกนะ อ่าดังนั้นพอเป็นพระอรหันต์แล้วหรืออรหันตสัมมาสัมพุทธะก็จึงต้องเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะ เป็นวิราคธรรมสุดท้ายอีกทีหนึ่งซึ่งพระสูตรนี้ก็มีพระสูตรเดียว นะหลุดมาหนึ่งพระสูตรเท่านั้น